นายศุภณัฐ ดิษเนตร์ นักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาวิชา ภาษาอังกฤษครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี รหัส 213 วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องโศกนาฏกรรมหนึ่งที่น่าเศร้าและน่าจดจำของแฟนบอลหลาย ๆ ทีมในวงการฟุตบอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปติดตามรับชมกันครับ โดยทางยูไนเต็ดเนี่ยได้เช่าเครื่องบินแบบเหมาลำจากสายการบิน British European Airways เที่ยวบินที่ 609 ผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นนักฟุตบอลจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรือที่รู้จักในนามบัสบีเบฟโดยการนำทีมของเซอร์แมตต์บัสบี้ณเวลานั้นพร้อมด้วยลูกเรือและนักข่าวหัวหน้าทีมต่างๆนานารวมทั้งสิ้น 44 คน เหตุการณ์ก่อนเกิดเนี่ยทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เดินทางกลับจากเมืองเบลเกรด ประเทศยูโกสลาเวีย หรือเซอร์เบียในปัจจุบัน มันเป็นเกมการแข่งขันกับทีมเรดสตาร์เบลเกรดในรายการยูโรเปียนคัพรอบก่อนรองชนะเลิศหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปัจจุบันนั่นเอง และทางยูไนเต็ดเนี่ยได้เอาชนะ และผ่านเข้ารอบต่อไปได้ เครื่องบินเนี่ยได้มีการลงจอดที่เมืองมิวนิกเพื่อทำการเติมเชื้อเพลิงท่ามกลางสภาพอากาศที่มีหิมะตกอย่างหนัก และมีฝนโปรยปราย โดยกัปตันเนี่ยได้มีความพยายามที่จะนำเครื่องขึ้นถึง 2 ครั้ง แต่ก็ต้องยกเลิกไปเนื่องจากเกิดปัญหาเครื่องยนต์พุ่ง โดยครั้งที่ 3 เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 15:04 น.ตามเวลาท้องถิ่น ถึงแม้กัปตันเนี่ยจะได้แก้ไขปัญหาเรื่องเครื่องยนต์แล้ว แต่ด้วยสภาพอากาศณตอนนั้นทำให้รันเวย์เนี่ยมีหิมะจำนวนมากที่ละลายเป็นน้ำขังผสมกับโคลน เมื่อตอนที่เครื่องบินเนี่ยได้วิ่งไปบนรันเวย์ โคลนและน้ำขังเนี่ย ที่ อยู่ที่รันเวย์เนี่ยก็ได้เกาะกับล้อของเครื่องบินไปทำให้ไม่สามารถเร่งความเร็วจนถึงความเร็วที่จำเป็นต่อการ take off ได้ ทันใดนั้นเองวินาทีแห่งความโศกเศร้าก็เกิดขึ้น เครื่องบินได้มีการไถลออกนอกรันเวย์ไปชนกับบ้านพักหลังหนึ่งและโรงเก็บของที่มีรถบรรทุกน้ำมันคันหนึ่งจอดอยู่นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยได้ฆ่าชีวิตคนไปราว 23 คน หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นนักฟุตบอลทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง 7 คน และดันแคนเอสเวิร์ด กองหลังผู้ถูกยกย่องว่าเก่งที่สุดณเวลานั้นได้เสียชีวิตใน 15 วันถัดมาที่โรงพยาบาล หลังจากนั้นเนี่ยได้มีการสอบสวนของอุบัติเหตุ และสาเหตุหลักในช่วงแรกของการสอบสวน ทางการเยอรมันตะวันตกได้พยายามกล่าวโทษว่าเป็นความผิดพลาดของนักบินโดยอ้างว่ากัปตันเจมส์เทนส์ ไม่ได้ทำการละลายน้ำแข็งที่ปีกเครื่องบินอย่างถูกต้อง แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยได้ถูกเปิดเผยภายหลัง การสอบสวนที่ยาวนานในเวลาต่อมาได้ข้อสรุปว่าสาเหตุที่แท้จริงแล้วคือโคลนและหิมะที่ละลายจนเป็นน้ำขังบนรันเวย์ ซึ่งเป็นผลมาจากหิมะที่ตกลงมา เมื่อเครื่องบินเนี่ยได้วิ่งไปด้วยความเร็วสูงบนรันเวย์โคลนและน้ำขังเนี่ยได้ทำการทำให้เครื่องบินเนี่ยช้าลงอย่างกระทันหัน ซึ่งมีผลคล้ายกับการเหยียบเบรก ความเร็วของเครื่องบินเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วจาก 117 นอตเป็น 105 นอตซึ่งไม่เพียงพอต่อการที่จะ take off ขึ้น เครื่องบินเนี่ยมาถึงปลายรันเวย์ทำให้ไม่สามารถยกเลิกการเครื่องบินได้ทันที และไถลออกนอกรันเวย์ไปชนกับสิ่งกีดขวาง โศกนาฏกรรมครั้งนี้เนี่ยทำให้ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บัสบี้เบฟยุคแรกเกือบที่จะล่มสลายลง แต่เนื่องจากจิมมี่เจอเมอร์ฟี่ ผู้ช่วยผู้จัดการทีมที่ไม่ได้เดินทางไปด้วย ณ ตอนนั้นเนื่องจากไปคุมทีมชาติเวลส์ได้เข้ามารับหน้าที่คุมทีมชุดที่เหลือ และนักเตะสำรองอย่างเร่งด่วน เพื่อให้สโมสรสามารถดำเนินการแข่งขันต่อไปได้ เซอร์แมตต์บัสบี้เนี่ยได้กลับมาคุมทีมอีกครั้ง และใช้เวลาเกือบ 10 ปีในการสร้างทีมใหม่มา โดยมีบ๊อบบี้ชาลตันเป็นกำลังหลัก และสามารถคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้สำเร็จอีกครั้งในปี 1968 ซึ่งเป็นความสำเร็จที่อุทิศให้กับผู้เสียชีวิตที่มิวนิกโศกนาฏกรรมมิวนิกเนี่ยจึงไม่ได้เป็นเพียงอุบัติเหตุสองเครื่องบินตกเท่านั้น แต่เป็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่แสดงให้เห็นถึงความสูญเสีย อันน่าเศร้า การยืนหยัดที่จะสู้ต่อ และการฟื้นคืนชีพของสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แห่งหนึ่งของโลก กัปตันเจมส์เทนส์เนี่ยยังต้องต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความจริง และความบริสุทธิ์ของตนเองนับนานหลายปี และในที่สุดเขาก็ได้รับการเคลียร์จากทางการอังกฤษในปี คศ 1968 และจากทางการเยอรมันอย่างสมบูรณ์ในปี คศ 1976 โดยมีการยืนยันว่าอุบัติเหตุเกิดจากสภาพของรันเวย์ไม่ใช่ความผิดพลาดของนักบิน โดยในปัจจุบันเนี่ยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีการหยุดเวลาไว้ที่เวลา 15:04 นาฬิกา ซึ่งเป็นเวลาที่เครื่องบินตกเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ดังกล่าวที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด ภายใต้การนำของเซอร์แมตต์บัสบี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สร้างทีมขึ้นมาใหม่ โดยมีผู้รอดชีวิตอย่างบ๊อบบี้ชาลตันเป็นแกนนำ และสามารถคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้สำเร็จในปี 1968 10 ปีให้หลังจากเกิดเหตุการณ์ โดยเป็นการชนะเบนฟิก้าในรอบชิงชนะเลิศ ถือเป็นความสำเร็จสูงสุดที่สร้างขึ้นบนความทรงจำอันเจ็บปวด โศกนาฏกรรมครั้งนี้จึงเป็นมากกว่าการสูญเสีย แต่เป็นเรื่องราวของโศกนาฏกรรม ที่มีความกล้าหาญ การฟื้นตัว และการไม่ยอมแพ้ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่หล่อหลอมจิตวิญญาณของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาจนถึงปัจจุบัน